ประกันรถยนต์รถเก๋งเนี่ยชั้น 3 นะ ปีละ 1,790 และเราดูแลตลอดอายุกรมธรรม์คือ 1 ปีมีปัญหาอะไรคุณโทรหาเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งที่ลูกค้าได้มันมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ถ้าเราไปชนคน บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตคุณมีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาติดรถไว้ 300,000 บาท คุณไม่ต้องไปนั่งรอในลูกกรง คุณพลาด เจ้าหน้าที่ประกันเตรียมหลักทรัพย์ไปประกันตัวคุณมีวงเงินสูงถึง 300,000 บาท 300,000 นี่นะ ไม่ใช่ว่าแค่ในชั้นพนักงานสอบสวนที่โรงพักแล้วจบนะ เคสไหนที่มันแบบจบกันไม่ลงไปกี่ศาลกี่ศาลไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเขาตามไปวางหลักทรัพย์ประกันตัวให้คุณหมดจนกว่าคดีจะถึงที่สุด แล้วคุณพลาดแบบนี้จริงๆเนี่ย การไปจ่ายเยียวยาคู่กรณี คู่กรณีเรียกมาเท่าไหร่อ่ะไม่รู้แต่ประกันเนี่ยไอ้ 1,790 อ่ะมาช่วยคุณแล้ว 500,000 บาทกับถ้าคุณต้องไปหาเอาเองเลย 500,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าคุณไปชนแล้วรถคนอื่นเสียหายหรือว่าไปชนพุ่งเข้าบ้านเรือนร้านค้าเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาถ้าคุณไปชนทรัพย์สินอื่นๆอีกเนี่ย มีวงเงินไปซ่อมรถ ไปซ่อมบ้านซ่อมร้านค้าไปชดใช้ค่าเสียหายให้เขาอีก1 ล้านบาท